กระเทยเท่าพี่สาวสองพันนั่งคันนอนคันคันใครได้ผัว
อารมณ์ดีกะ
<laughs> ห้องเพลงอย่าพ่องเนาะ
แล้วมาเจ้า
ห้องเพลงพ่อง
เดือดอย่างนี้เด่นแต่ว่าพี่
โอ้ยมันลุกมาเมื่อเจ้า นอนเล่นไข่หัวติ๊กตอกนอนเล่นไลน์เล่นเฟซติ้งตองติ้งตองเปิดดังให้นอนไข่หัวการกับมันเนี้ยหำมันไปพูดละ
อืม
มึงมันต้องถามหามันมันมันต้องเอามันไป
ฮัม
ก็ห้ามมันไปไล่เหิบมันไปจมให้มันแต่เจ้านั่นกะไม่จะไปตั้งใดกับไปไปอีเดนห้องน้ำกับบาล้างเมาเล่นเฟซบุ๊ก
ฮัม
ผ้ากับบาซักเมาเล่นติ๊กตอก
ฮัม
ห้ามมันไปเลย
ฮัมคืออย่างพี่
ห้ามคือไล่มันไป
ไล่มันไป
เหิบมันไปจมให้มันแบบเปิงใจมัน
บ่เปิงใจไม่พอใจไล่มันไป
เออมึงไปตั้งใดกับไปเออ มันเติกตากู
คือฮัม
เออไล่มันไปก็คือห้ามมันไปเหิบมันไปอะกะ
อ๋อ น้องเข้าใจละ
อืมอืมอืม
อัน ตะวา
ฮะ
ตะวาแม่แรงข้ามต่อน้องเก็บผ้า ข้างบ้านฝนตกลั่งละลั่ง
อ่า อ่า
ที่ว่าอันนี้ได้ยินเปิ้นอู้กับลูกเปิ้นว่าหำฝนแสดงว่าจมหื้อฝนดาหื้อฝน บ่พอใจฝนเหมือนปี้สาวพันดาเด่นนภา
มันมาใจห้ำฝนนี่ก็คือตากฝนมาหัวเปียะล่อมเจาะล่อมจ้อเสื้อผ้าเปียะหมดเดินหำฝนมา กำไทยเปิ้นว่ากรำฝนตากฝนมาเดินลัดฝนมา
ก็มันตัวเดียวกัน
หำตัวนี้แปลว่าหำฝนคือกรำฝนบ่ได้แปลว่าด่าฝนบ่ได้แปลว่าจมหือฝนบ่ได้แปลว่ารำคาญฝนบ่ได้แปลว่า อารมณ์บดีเติกหูเติกตาบ่ใจ
ก็ลมบดีก็อีเดนหำฝน
ก็ห้ำอีเดนไป
กับฝนก็อันเดียวกันนะครับพี่แสดงว่าดังคือฝน
มัน อ๋ออีนี่ฝนห้ำฝนคือตากฝนห้ำฝนคือตากฝนคือกำฝนมันจะไปด่าคือฝนได้อย่างไร
หาแล้วพี่ทำอีเดนก็
ก็ห้ามอีเดนไล่เหิบมันไปมันเป็นกำเมืองห้ามมันไปเฮ้ไล่เหิบมันไปมึงจะไปตั้งใดก็ไปป่ะ
ด่าบ่พอใจ มันเขียนเนี่ย มันเขียนเหมือนกันก็
เขียนมันกัดนะกับฮออำหำนะอีนี่ก็
อ่ะก็แสดงว่าบ่พอใจฝนนะครับพี่สาว
มันคนละเรื่องกันไม่จะไปปอบปอใจฝนได้อย่างไรใครจะมาจมมือฝนบ้า
ก็ห้าม ก็ฝนมันตกไง
ก็ห้ามฝนไปว่าตากฝนเปียะฝนมาคนเมืองแปลว่าห้ามฝน มันไม่ใช่ว่าห้ามฝนมันจะเป็นไล่ฝน
แล้ว กับพี่ พี่ห้ามอีเดนพี่บ่พอใจอีเดนอันนี้ฝน
บ่เปิงใจมันเต้าหูเต้าตาก็ห้ามมันไป
อ่า ห้ามฝนกับบ่พอใจฝนไงพี่
ห้ามอีเดนกับห้ามฝนมันคนละความหมายกัน
เขียนเหมือนกันเนาะ
เนี่ยคือกำเมืองเคียนเหมือนกัน
อ่าก็มันเหมือนกันเหรอ
โอ้ห้ามฝนมาอย่ะแล้วก็เฮ้อไล่ห้ามมันไปปุละอย่ะเฮ้ยมึงมาต้องมาสงสัยนักรำคาญอุ้ยรำคาญรำคาญอีเดนนะกูกำลังอารมณ์ดีอ่ะกำลังจะฮ้องเพลงเนี่ย
อันเดียวกันนะพี่
ซ้อมเพลงได้ผมกี่เพลงแล้วเนี่ย โอเด็ดเจ็ดสิบแต่แต่
ปี้นะอู้บะเคลียร์